ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ เปิดตัวแล้วนะ เจ้าของตลาดน้อยนะ นี่ เปิดตัวลูกชายนะนี่ เปิดแล้วนี่
อย่ามาขี่พญาเลยเด้อเจ้าอย่าว่า
นี่นะ FC เด้อ
ข่อยสิบ่ปากกับเจ้าเลย
นี่ นี่นี่นี่ FC นะนี่
เป็น
เนี่ย มันเป็นบังงึกบังงักเออ
มันเป็นเบิดจึกบัดจัก
เฮ้ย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 
โอ้ยเป็นบ้าเป็นบอปานนี้ก็บ่เป็นเจ้าของตลาดน้อย
โอ้ยจังแม่นมันถึกใจ
เสียยังไง
เอาลุกขึ้นอีกลุกอีก
มันสิเสียอย่างเสียแท้ๆแท้ๆอยู่นี่
เอา จบเอาจบจังสี่
เร็ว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  ตามเร็วจังซีจะต้องถอดเร็ว
มันสิถอนมันต้องมีติดเด้นี่
ขึ้นไปอย่างมากเมื่อคืนเนี่ยฮะ
โอ้ย
ไปจะบ้าไปถอน
โอ้ย
เรามันขึ้นแล้วมันมาเสือมาคักมันก็
เปิดตัวแล้วนะคะ
มัน
โอ้ อยู่ๆดำก็ได้รับมรดกเลยครับพี่น้อง
เปิดตัวเสียดำ
ทายาทแล้วเนี่ย
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยสามแยกกวนบุญ
ทายาททายาท
ของตลาดน้อย
จะบอกว่าเสีย
โอ้โห
เปิดตัวไอ้ว่าที่
อย่างนี้เราเรียกดำไม่ได้แล้วเนาะ
เปิดตัวว่าที่
เสียขาด
ไอ้เสี่ยว
คุณดำสวัสดีค่ะ
อาเสียไอ้เสี่ยว
คุณดำสวัสดีค่ะ
ตลาดน้อย
อย่ามาเว้าท่านห้องคุณดำ
ถึงกับยกมือไหว้
อาจารย์
ตัวเสียดำ
ขาดเสียหาย
มันคือมีไปเลย
ดูกางเกงดูกางเกงที่
คุณดำสวัสดีค่ะ เสีย โอ้
เปื่อยเปื่อยแล้ว
ไม่
ซักแล้วทำ
ไม่เรียกคุณละ เสียสวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าเฮ็ด
ถึงกับยกมือ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวถามก่อนทำไมเป้ามันเปื่อยเยอะกว่าที่อื่นนะ
โอ้แม่มาเสีย ผมไม่ได้เป็นนักเสียเนี่ย
ไหนดูดิ ไหน
โอ้ยจักแม่นสิแก้ให้เบิ่งดอกนี่ห่วยคือโพดคือเหลือแท้
บอเป้าทำไมมันเปื่อยกว่าที่อื่นเนี่ยรู้สึกมันจะโดนทำลายเยอะนั่นน่ะนะ
มันบอกครับมันไหนนั่น
อ๋อแทงทะลุเป้าบ่
แต่ก่อนขึ้นแต่กีซี่ขายนะ กีซี่ขายมาขายตอนนั้น
แม่นว่าบ่ไปรับกล้วยใหม่เขามาขาย
บ่แม่น
โอ้ยขึ้นกล้วยไหมผมบ่เคยขึ้น
นะนะพอดีแม่คำใสเปิดตลาดนะ
อ๋อรุ่นนี้อันเดียว
นะ
อ๋อรุ่นนี้
สี่แยกกวนบุญนะทายาทนะฮะนี่ทายาทนะ
ดูว่าอยู่
ทายาทรับช่วงมรดก
เอาอย่างนั้นแหละ
โอ้ยนี่มันโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่างเนาะเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยนี่นะโอ้เสียขาดนะดูเสื้อเสีย FC
เงินอืดแท้มาบริจาคเนี่ยนะ
เออ
เอามาใส่กระเป๋าเนี่ยนะนี่มา
อันนี้คือชุดทำงานใช่ไหมตาม FC บอกว่าให้ใส่เสื้อแขนยาวเฮ็ดงานมาเนี่ย
เดี๋ยวขอให้ได้ตั้งร้านเสียอย่าเพิ่งเก็บร้านเรา
บ่เก็บสะก่อนบ่ได้ จับจองล่วงหน้า
เศรษฐีปลอมตัวมา เศรษฐีมันปลอมตัวมา
ซีโอเพิ่นปลอมตัวมา
เอ๊ะดำไม่เคยใส่เสื้อแขนยาวเนาะทำงานเนาะ
เพราะว่าฟังผลของเราเด้ฟังผลมันของเราเด้ซีโอปลอมตัวมาด้วยเจ้าของตลาดน้อย
เออเจ้าของตลาดหน่อยนะปลอมตัวมา FC โอ้โห
เราเคยเบิ่งมาแล้วก็นั่น
โอ้ยคอยเบิ่งเบิดทั้งยาวทั้งสั้น
เจ้าเป็นซีโอปลอมตัวมาบ่
บ่แม่น
เบิ่งสภาพแล้ว
เบิ่งแน่หน้าเล่หน้ากำมันคือซีอีโอมองได
เจ้าปลอมเนียนแต่ว่าน่ะ
มันสิเนียนจังไดอันนี้แหละสภาพจริงของผม
พออยู่ตั้งแต่มาปี2 ปีอยู่อันกวนบุญน่ะเขาบ่ฮู้เลยนั่นน่ะ
ดำ
ถอดหน้ากากเอาด้วย
ย่านได้แต่ถอดลูกวะ
อย่ามาหาเรื่องมา
เอ๊ะ
มาง่ายหลาย
เดี๋ยวไหนขอกระชากหน้ากากหน่อย
อันนี้ก็มาแงะอีกแล้วโพดแล้วสุเจ้านี่
เอาปังตอมาน่ะกระชากหน้ากากแล้วนะ
กระชากเอาไว้
แปะสนิทครับ
เดี๋ยว
หน้ากาก
เอานางหน้าผมไว้นะครับนี่
เดี๋ยวคุณไปแปลงโฉมมาใช่ไหมเนี่ย
มันสิแปลงศอกแปลงซูมแล้วตากแดดกระแมนเพิ่นนั่นแหละ
เอ๊ะดูคุณดำนะคุณดำโอ้ไม่น่าเชื่อเลยต่อไปเดี๋ยวคุณดำจะใส่สูทมาแล้วตอนนี้
จิโก้ท่านตื่นอะไรสิเลย
ดำถ้าเกิดมีคนเบี้ยวค่าเช่านี่คุณดำจะจัดการยังไงบ้างคะ
ขยมเลย
ตลาดอยู่ใสอยู่นี่
โอ้ยคุณพ่อเลยนะพ่อกับแม่กำลังจัดตลาดอยู่นั่นน่ะ
เอ้าเจ้าไม่เคยเบิ่งคลิปแม่เจ้าบ่
เราไอ้เฮ็ดอันนั้นซื่อ
เฮ็ดหยัง
ห้านเบิ่งซื่อ
เฮ็ดหยัง
เอ้าแสดงว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเนาะ
ให้เช่า
มันก็แม่นอยู่แบบว่าลอง
อืม
นะแบบว่าไม่ลองไม่รู้ประมาณนี้แหละ
อ๋อลองบ่
ว่าลองดูใช่ไหม
แกลองแล้ว
อีกไม่นานก็ลื้อใช่ไหม
คนจีนเลยนะ
อย่ามาหาเว้าจักลอกจักแลกน่ะจกเงินมาโลด
เอาชิดเอ้ยก็ให้เจ้าจกเงินละชิด
จำก่อนมาหัวหน้า
เราก็จ่ายดีไปนี่แหละเราก็จ่าย
เออ
จำ
เออ
เราก็จ่ายค่าเช่าเลยถึงที่แล้วอยู่เนี่ย
อืม
คอยที่ไปหาหน่อไม้ไรครับมาขายหันนะ
โอ้ย
ไปจ้วนนั่นนุ่ง
เศร้าเศร้าเศร้า
พากันขอจักล็อกนึงเหรอนะ
เจ้าเนี่ยเว้าอะไรเศร้าคอยเบิ่งเป็นหลังหน้าเจ้าเลยคือคนหาหน่อไม้ใช่เนาะ
กันเลยว่าได้กันเรียนบ้านเสียแล้วพาไป
โอ้ยอ่อนกระดูกกระเดี่ยวเด้
เสียจะบอกวังสันก่อนจักล็อกไหน
โอ้ยจนไหนจะเลี้ยงเขาเลี้ยง
กำลังเจรจากันอยู่นะแอดชิดจะเช่าจักล็อกหนึ่ง
รับลูกน้อง
เออเออเจ้าของตลาดคะขอเช่าด้วยได้ไหมคะ
รับลูกน้องเก็บค่าเช่า
เก็บค่าคุ้มครอง
เออ นี่ไง อันนี้เหมาะ อันนี้เหมาะ บ่าวมืดเหมาะเด้นี่
กลุ่มกว้างเลย
เนี่ยคุ้มครองเลยเนี่ย
แต่บ่ได้คุ้มครองผู้อื่นได้คุ้มครองเจ้าเลย
คุ้มครองอีหยัง
ไป
ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มนะคะ วันนี้ลุงช่างจะพาทีมงานไปนะคะ ที่เขาเรียกว่าศาลาตั้งพระนะคะ วันนี้นี่นะคะ ทีมงานนะคะ ก็ได้ทำการมาเก็บนั่งร้านนะคะ FC
เครื่องมืออยู่ใส่เหมือน
เพราะว่าวันนี้ลุงช่างจะพา ทีมงานนะคะไปทำที่ศาลาตั้งพระนะคะ ก็เป็นการมาย้ายนั่งร้านนะคะ FC
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เปิดประตูเอาเครื่องมือออกมาก่อน
ก็มีช่างดำนะแอดชิด บ่าวมืดนะคะ
เปิดประตูเอาเครื่องมือออกมาก่อนจะเพิ่งเลือกจะเพิ่งเลือกทั้งร้าน
โอ้ยอย่าพาวฮื้อรถมันเข้าได้อยู่
เขาทั้งไหน
โอ้ยก็เข้าทางนี่ล่ะนี่
เขาหูอยู่เขาทั้งนั้นแล้วเจ้าเถียวลงมองไหน
โอ้ก็ยอดลงให้เจ้าก็สิบ่ท่าฮับเอา
ก็จะเพิ่งเอานั่งร้านลง
ยังถึงมา
ก็จะเพิ่งเลือกนั่งร้านลงมาห่วย
เฮ็ดตามแล้วยังไงกันนี่
ว้า
โอ้ย ผมกล้าอยู่ใกล้แล้ว
เป็นไรมึง
ที่ทิ่มใส่หัวคนเบิ่ง มันโหดคือเหลือแท้
ไม่แล้วโอ้ยนี่จะไปเหยียบก่อนไหม
เออแค่ที่จะไปเหยียบกลางล้าง
ลงมาลงมาลงมาผมคือดอกขออยากจะตก
ไปขึ้นแค่เราได้หมด
มามามาลงมาลงมา
น่าเอาไม้แล้วมาเหยียบนั่น
เออน่าจะคิดได้แต่แล้ว
มันบ่แม่นค่อยกับบริษัทค่อยเอาซักลงแล้วในเรื่องซื่อ โอ้ย กาวออกนี่ ที่ตีกวางนะ ตู้เชี่ยวยาวอยู่บ่ได้ใช้อยู่บ่
ไม่เบิดนั่นน่ะ
เอามาเบิด
ขนย้ายเครื่องมือนะคะ FC
เรื่องมันระวังมา
นะ
เอาสบายมา
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
มันระวัง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กลับมาติดตามรับชมนะคะ ช่องแอนเฟมิลี่นะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ